มีการปฏิบัติตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ 13 เดือนนี้กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ ติดแม่น้ำโขงอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับหลักๆก็คือเรื่องยาเสพติดอาวุธสงครามแรงงานต่างด้าวการลักลอบ ขนสินค้าหนีภาษีนะครับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือที่เราเรียกว่าปคม กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี Investigate Bureau นะครับก็คือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางส่วนของวันนี้เนี่ยที่เรามีการดำเนินการ ทั้งหมดเนี่ยก็คืออาจจะอยู่ริมน้ำหรืออาจจะเป็นเป้าหมายที่เป็นเรือเป็นพื้นที่ลักลอบนำสินค้าหนีภาษีเข้ามาสถานีตำรวจน้ำเขมราฐร่วมกับหน่วยความมั่นคงอื่นๆนะครับจับกุมยาบ้าจำนวน 400,000 เม็ดได้ 85 รายผู้ต้องหา 104 คนนะครับระดมในการดำเนินการจริงๆเนี่ยการปฏิบัติของเราเนี่ยมีมาต่อเนื่องเรื่อยๆหน่วยงานอื่นๆมาร่วมกับเราเนี่ยแต่บางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้มีช่วงในการระดมเนี่ยก็ต้องใช้พื้นที่ทางบกนะครับการปล่อยแถวในลักษณะนี้มันก็คือส่วนหนึ่งถ้ามาอยู่ทางฝั่งบ้านเราเนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากนะครับให้พวกเรา ในช่วงที่มีการระดมนะครับช่วงนี้เป็นการระดมจึงขอเปิดยุทธการฟ้าสางที่ฝั่งโขงณบัดนี้
กำลังพล เอา อง ตรงหน้าพระจันทร์
นี่
ขอดูนะ นี่ครับ แม่คนไปไหน
เราขยายมุมให้คนเห็นเข้ามาจริงนั่ง
โอ้ตอนนั่ง
เมื่อกี้ ทางเราเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมานะแล้วก็มันนี้บอกทาง เราเนี่ยติ่งเนี่ยก็ไม่รู้มีไม่มีแต่ทางเจ้าหน้าที่วิ่งตามมาเจ้าหน้าที่เห็นว่า ถุงเนี่ยข้างในนี้เป็น อะไรไม่รู้นะครับนะ
พบตกอยู่ข้างตัวชายเสื้อสีเขียวนะครับในติ่ง
อะไรครับเนี่ย
โบจักครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ครับโบจักอันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนับรวมทีเดียวอันนี้มันตกมาจากข้างตัวเรานะ
ครับผม
โอเคเป็นของใครไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปพิสูจน์ทราบกัน
ครับเพราะผมรู้เหมือนครับ
ก็ลมนี่ก็ข้างตัวมึงไงแม่
มีกระเป๋า
เบื้องต้นนะครับหนึ่ง
รู้จักกูดีอยู่หรอก
91 เมตร โอเค มาลาดอกซ้ำนี่ละเข้าไปว่าตัว
91 เมตรอยู่ไสครับจุใส่
บรรจุอยู่ในขวด พลาสติก อยู่ในกระเป๋า
ได้เอาแกบัตรประชาชนนะน้องนะ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ครับผมเอาไปนี่ดีหรือไม่ดีครับเนี่ย เอาไปนี่ดีหรือไม่ดีฮะ
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
ไปก่อน
ไม่ได้บ้านห้ามนี่แล้ว
ไม่เอาเองที่ไหน
ไอ้ระมัดระวังด้วยน้องเผื่อเขามีของเข้าของอาวุธซ่อนน่ะระวังด้วยนะ
ระหว่างพนักงานอัยการคดีศาลแขวงอุบลราชธานีเป็นโจทก์ กระทำความผิดฐานเสพเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายที่ 473/2565 ลงวันที่ 25 สิงหาคม 2565 ระหว่าง พนักงานอัยการคดีศาลแขวงอุบลราชธานีซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานเสพเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย
ของกลางนี่เป็นของเฮาเป็นบ่ยาบ้านนี่เป็นบ่ ฮะ
ครับ
สายเป็นไหน จักถุง20ถุงหรือ2มัดเนาะ ได้มาจากไหน เออ ทำเขาได้ เขาเอามาว่างให้มาจากข้างล่างเนาะ เอามาหลายมือหรือเปล่า
ครับซื้อมาครับ
แล้วก็ติดพ่ออยู่นี่เนาะเดี๋ยวถึงว่าเอาตัวนี้นี่ก่อน บาตานี่
เป็นของโตมาปืนเนี่ย
แม่นครับ
ลูกขนาดอะไรเก้าครับ
38เมื่อกี้มีลูกคาลำกล่องลูกหนึ่ง
มีลูกอยู่ในลำกล่อง
ลูกหนึ่งครับ
นี่ยังเทื่อละตัว
อันนี้ครับ นี่3-4 เทื่อ
ใช้ปืนอยู่ไหนนี่22
22เอายิงปืนลูกกดลูกกดอันนี้
อยู่ไหนครับ
ท้ายแล้วครับ นั่งกันอยู่
ลูกยังยังลูกอยู่นี่
นี่ครับโมจักครับไม่ได้ ผมได้ยิงแต่38
38นี่เหลืออยู่